โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกท่านนะผมดีๆวันนี้จะมาเล่น Tetris ภาคแรกกันอันดับแรกก็ลงมันก่อนเลยนะก็ extract ไฟล์เรียบร้อย รอแป๊บ ก็ไม่มีอะไรทำนะวันนี้ก็มาจะลองมาเล่น Tetris ดูนะเมื่อกี้เพิ่งไปหาไฟล์มาได้นะผมเป็น Tetris ภาคแรกเลยนะพร้อมอีมู โอเคย้ายมาตรงนี้ไฟล์นี่นี่กดคลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมใครอยากได้ก็เม้นต์มานะเดี๋ยวกูทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับลิงก์ตัวไฟล์เนี่ย โอเค แล้วก็มาที่ อันนี้อะไรวะเนี่ยลืมไปแล้วโอเคกดดับเบิลคลิก เหมือนเดิมตอนแรกก็ more information run away จากนั้นกดตัว N N นี่นะ แล้วก็ enter โอเคจากนั้นก็เก็บหน้านี้ไว้นะเก็บหน้านี้ไว้โอเค มาที่นี่เหมือนเดิมนะไปที่ตัวที่สองนะหมายเลขสอง maze ดับเบิลคลิกไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ more run away โอเค ขึ้นมาแล้วกด enter นี่ขึ้นอย่างนี้รอไปก่อน นะครับรอมันไปอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนับรอจนกว่ามันจะขึ้นคำสั่งอื่นนะครับผม โอเค โอเคขึ้นมาแล้วนะ รอแป๊บ โอเคพอมันกระพริบกระพริบอย่างนี้ก็พิมพ์คำว่า run นะครับ N เว้นวรรค D L นะครับ หนึ่ง แล้วก็กดตรงนี้ นี่กดตรงงองูนี่ หนึ่งทีนะผมแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่ จากนั้นก็ T E T R I S Tetris นะครับผม แล้วก็ enter เหมือนเดิม จากนั้นก็จะขึ้น Tetris มาอย่างนี้นะครับผมโอ้โหแม่งภาษา อ่านว่าอะไรวะเหี้ยใครใครแปลออก แปลกูหน่อยอันนี้ก็ให้เลือกเลเวลนะผมศูนย์ถึงเก้านะผมจะเอาแค่ เลเวลหนึ่งพอจากนั้นก็กด enter ไป มาแล้วเนี่ย โอเคเลขแปดเอาไว้หมุนนะผม นี่ โอเคนะผมผมผมจะหมุนก่อนนะ โอเคแล้วก็เลขเจ็ด โอเคแล้วก็แท็บ ทีหนึ่งอะนะ คือผมจะเล่นแค่เวลหนึ่งพอนะเพราะว่ามัน มันก็เล่นค่อนข้าง ไอ้นี่พอสมควรนะผม โอเคกดแปด ไปอีก โอเค นี่นะผมใครไม่มีอะไรทำก็มาลองเล่น Tetris ภาคแรกได้นะมันก็ประมาณนี้แหละ นะครับ แต่ถ้าเวลสูงกว่านี้มันก็จะเล่นยากกว่านี้นิดนึงนะครับผม กด นี่อือฮึ เลขแปด แม่งเล่นโคตรยากเลยเว้ย นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำก็มาเล่น Tetris ภาคนี้ได้นะ กูพูดไปหลายรอบแล้วเนี่ยวะ โอเคนะครับ ก็ที่ตัวที่เล่นอยู่นี่มันก็จะเป็น emulator นะมันจะเป็น emu เอ้ย คอมพิวเตอร์สมัยก่อนของสหภาพโซเวียตนะครับที่มันเอาไว้แบบ มีกราฟิกเนี่ยเสียงมันก็จะเหมือนกับดาวเทียมสปูตนิกนิดนึงนะ โอเค ครับ เออว่ะ เดี๋ยว ไปแบบ ก็ต้องขอบคุณคุณอเล็กซี่ปาชิลอฟที่คิดไอเกมหานี่ขึ้นมานะผมตอนนี้พี่แกไม่รู้เป็นตายแล้วดีไงแล้ว นะครับ โอเคอเล็กซี่ปาชิลอฟ โอเคเตอร์ ครับ เดี๋ยว กดตัว B ก่อน ก็ เลขเจ็ด นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเอคลิปโง่ๆนะครับผม ครับ โอเค แท็บไปทีนึง อ๋อ ก็คงมีเท่านี้แหละนะผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ DTA Gamer นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ โอเคไปละ